โอเค อย่างนี้
Cause I'm just fine, I'm feeling just fine.
โอเคนะครับ ก็ทำมาสวัสดีนะครับวันนี้เรามีกับผมกันอีกเช่นเคยนะครับ ก็ในวันนี้นะครับผมจะมาเล่น Minecraft เอาชีวิตรอดกันนั่นเองนะครับ ใน episode ที่เจ็ดที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ อีกอีกไม่นานจะครบสิบ episode แล้วนะครับ ก็โอเคนะครับ ก็ห่างหายกันไปนานอีกแล้วนะครับ ขออภัยด้วยเด้อโอเคนะครับเนาะก็จะพยายามลงคลิปให้ได้มากที่สุดนะครับ ช่วงนี้เนาะก็อาจจะไม่ได้ลงสลับเหมือนที่ผมพูดไว้นะครับต้องขออภัยด้วยนะโอเคมา เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาทำอะไรนะครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะมาสร้างเป็นค่ายเฮ้ยคล้ายคล้ายๆทำแบบไม่ใช่ดิมันเป็นเหมือนเป็น <laughs> คือผมเอาง่ายผมจะมาตกแต่งไอ้ enchant table โดยที่มันจะให้อยู่ในถ้ำนะครับซึ่งทางซึ่งผมจะทำในภูเขาลูกนี้นั่นเองอ๋อประมาณนี้ ซึ่งผมจะทำเป็นรูตรงนี้นะครับใช่เห็นรูตรงนี้ใช่ไหมอ่าใช่ผมทำเป็นรูตรงนี้เห็นไหมนะทำเป็นรูตรงนี้แล้วแล้วตรงนี้ผมก็อาจจะเอาใบบัวมาแปะนะครับแล้วก็ทำสะพานซึ่งอันนี้ขอคิดก่อนนะครับเนาะก็ตรงนี้ผมอาจจะเห็นไม้ใช่ไหมครับนี่ตรงนี้ไม้ก็คือมันมีไอ้ไม่เขาเรียกว่าอะไรนะเหมืองเหมืองร้างนะครับ อยู่ข้างใต้นั่นเองนะครับประมาณนั้น ซึ่งผมยังไม่ได้สำรวจก็ค่อยเลือกกันนะครับเนาะโอเคมานี่นะครับเดี๋ยวผมพามาดูนี่นะครับที่ผมตกแต่งก่อน นี่เป็นไงก็ได้แค่นี้นะครับเนาะ <laughs> โอเคชั้นบนก็เป็นที่นอนเตียงนอนอะไรอย่างนี้นะครับอืมบอกเลยว่า map ผมใช้เตียงนอนเยอะแน่นอนนะครับ <laughs> มีทั่ว map นะครับโอเคมาส่วนตรงนี้นะครับก็เป็นห้องใต้ดินที่เราสร้างนะซึ่งผมยังไม่ได้ตกแต่งเลยนะก็ค่อยเลยกันนะยังเป็นอิฐอิฐทรายอย่างนี้อยู่นะครับซึ่งผมก็ได้ตกปลาไปเอกผมก็ได้ เอ เอฟ เค นะครับไปเยอะพอสมควรจนได้อุปกรณ์มาประมาณนี้นะครับอ๋อนี่นะครับอันนี้คือตันเลยนะเป็น V หมดเลยนะอันนี้แต่อันนี้คือผมไป enchant ในโต๊ะนะครับไม่ใช่ได้สมุดมานะสมุดแม่งได้ของแต่แบบ <laughs> นะประมาณนี้นะครับ ซึ่งอันนี้ตอนนี้นะครับ for เอ่อ fortune ผมยังขาด unbreaking นะครับ ส่วนดาบผมก็ยังกากๆอยู่นะครับ ซึ่งผมยังไม่ได้ดูผมยังไม่ได้ดูของในกล่องนะครับว่ามีอะไรบ้างก็เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับเนาะก็โอเคมา นี่เต็มเลยนะครับได้ประมาณนี้เนาะผม เอ เอฟ เค สักพักหนึ่งใหญ่ๆนะครับไม่ได้นานขนาดนั้นเอ่อดูนี่มีอะไรบ้างอุ้ยนี่ไง sharpness สี่ท่านผู้ชมโอเคเก็บนะแป๊บนึงนะท่านผู้ชมขอดูสมุดไปเรื่อยๆก่อนเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเอาออกทำไมเนี่ย smite มีผมไม่เอา smite แล้วกันนะ มันยังไงไม่รู้นะครับโอเคถ้างั้นผมเอา sharpness มาแล้วกันนะครับ sharpness มาแล้วก็มีอะไรอีก protection เก็บไว้ก่อน นี่อุ้ยสวยอย่างงี้โอ้โหสวยจัดท่านผู้ชม มี unbreak ไหมผมลองหาก่อนนะครับมี unbreaking ไหมนี่ unbreaking โอเคสวยแป๊บนึงนะท่านผู้ชมมีอีกไหม unbreaking อืมตะกี้ผมไม่น่ามีแล้วนะตะกี้ผมดูมันผ่านไม่ได้ดูหมดนะครับ อุ้ยนี่อุ้ยนี่ looting สามสวยนะผู้ชม อือหือบอกเลยคุ้มจัดนะครับ โอเคนะครับ นี่แล้วก็ได้ประมาณนี้เนาะโอเคเดี๋ยวผมไป enchant เลยแล้วกันครับ โอเคมานะครับมา เดี๋ยวผมจะ enchant เอ่อ อืม นี่อันนี้ unbreaking ใส่ อันนี้แล้วกัน เออ ผมก็งงทำไมกดไม่ติด อ่า นี่ไง โอเค ต่อไปดาบแล้วกัน อ่ะ ดาบผมก็ใช้เป็น sharpness สาม บวกกันได้ sharpness ไอ วี นี่ โอเค แล้วก็ แล้วก็ looting อ้าว กดไม่ติดอะไรของเนี่ย คือระบบมันพออัปเดตเวอร์ชันมันเปลี่ยน มันเปลี่ยนวิธีการการกดยากนะครับ ผมก็ยังงงๆอยู่เนาะ เอ้า อะไรอยู่เนี่ย โอเค ผมละงงจริงๆ อ๋อ อันนี้ sharpness ไอ วี ใช่ไหมท่านผู้ชม อ่ะเดี๋ยวผมเอาลองเอา looting ก่อน อ่ะ looting เสียเจ็ด อันนี้เสียสอง เออ มันเป็นอะไรผมไม่เข้าใจว่ามันกดมัน เออ นี่ไง โอ้โห บอกเลเวลหมดพอดีนะครับ นี่ดาบได้ โอ้โห sharpness V unbreaking สามแล้วก็ looting นะครับนะโคตรตึง โอ้เวลเหลือสามเลยท่านผู้ชม โอเคได้นี่นะครับ ก็ถือว่าดาบก็อะไรดีนะ ตอนนี้เหลือขวานนี่ผมยังไม่ได้ enchant เนาะ เดี๋ยวดูดิได้มีอะไรดีไหม โอ้โห Smite V ก็ อืม ก็ดีนะ แต่เก็บไว้ก่อนแล้วกันนะครับ โอเคชมเดี๋ยวก่อนเข้าเรื่องนะ ผม ผมจะมาผมจะบอกเรื่องนี้หลาย episode แล้วแต่ลืมตลอดเลยนะครับ ก็คือ หลังจากที่มันอัปเดตตั้งแต่ ถ้าใครจำ episode ที่ที่สองใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด episode ที่สองที่ผมหาหมู่บ้านใช่ไหมครับ ผมจำได้ว่าตอนนั้นช่วงนั้นมันอัปเดตมาเวอร์ชันอะไร น่าจะหนึ่งจุดสิบแปดมั้งครับนะ ผมก็ได้มันเหมือนมัน render ฝั่งนู้นใหม่นะครับ แล้วผมก็ได้เจอหมู่บ้าน อ่ะใช่นะ ผมเจอนานแล้วแหละ แต่แค่ยังไม่ได้บอกนะครับ อืม ซึ่งเราต้องขับเรือไปนะ ซึ่งผมไปขับเรือไปแล้วเนาะ อืมโอเคเดี๋ยวผมพาไปดูแล้วกันนะผู้ชม ซึ่งตอนนี้ผมบอกนะครับว่าตอนนี้ผมกำลังหา potato ใช่ไหมครับ ใช่นะครับ หมู่บ้านนั้นมีนั่นเอง ซึ่งผมไปสำรวจมาแล้วนะครับ ก็โอเคเนาะ เดี๋ยวเราไปเอา potato ดีกว่านะผู้ชม โอเคมา โอเค นี่นะครับ หมู่บ้านปุ๊บ โอเคมาท่านผู้ชม นี่ เดี๋ยวผมหา potato ก่อน นี่ไงท่านผู้ชม potato นี่ไง โอ้โห บอกเลยครับทั้งดุนแค่นั้นแหละ กรอบเอาให้หมด เอาให้หมด นี่ โอเค เดี๋ยวผมปลูกคืนด้วย คนดีไงท่านผู้ชม <coughs> คนดี คนดี คนดีไว้ก่อน ขโมยเขาเราก็ต้องปลูกคืนให้เขาท่านผู้ชมเนาะ โอเค ปึ๊บปึ๊บ โอเคไป กลับมานะครับ ในสุดเราก็ได้ potato แล้วนะครับ ซึ่งถามว่าผมจะเอาไปทำอะไรก็ไม่ได้ทำอะไรครับ เอาไว้ เอาให้ฟาร์มข้าวตรงนู้นมันครบเฉยๆนะ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็กลับมาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ มาจอดเรือดีๆแล้วก็ไป โอเค นี่นะครับ ได้ potato มา โอ้โห หามาตั้งนาน นะครับ โอเคมา เดี๋ยวผมเอาไปเริ่ม ผมไปสร้างฟาร์มก่อนเลยแล้วกันเนาะ เออ ก่อนเริ่มทำไอ้โต๊ะ enchant ตกแต่งโต๊ะ enchant นะครับ อ่ะ โอเคมา เดี๋ยวก่อน เดี๋ยว อื้อหือ จะมืดแล้วล่ะเนี่ยอะไรครับเนี่ย โอเคผมไปขึ้นนอนบนหอคอยแล้วก่อนแล้วกันนะครับ ซึ่ง episode นี้ผมคิดว่าผมน่าจะได้เข้า N D A D N อะไรล่ะ Nether ด้วยนะครับนะใช่นะผมต้องไปเอาของใน Nether นะครับอืม โอเคอ่ะเมื่อไหร่จะนอนได้สักทีเนี่ย โอเคนะรอพระอาทิตย์ ตกอย่างสง่างาม <laughs> โอเคนะครับอืม แต่เล่นมาผมยังไม่ได้ใช้กล้องส่องทางไกลแบบบ่อยขนาดนี้เลยนะครับโอเคก็ โอเคมา กล้องส่องทางไกลก็คล้ายๆ คล้ายๆอะไรในคอมนะที่เขาเรียกว่าอะไรนะ เออผมจำชื่อไม่ได้ละที่มันเป็น mod อันนั้นนะครับที่เอาไว้ซูมได้เออนั่นแหละที่ช่วยให้ลื่นขึ้นนะเออผมก็จำชื่อไม่ได้แล้วนะครับ OptiFine เออ OptiFine เออผมไม่ผมไม่ได้เล่นในคอมนานแล้วเนาะ อืมโอเคมาเดี๋ยวได้เน่ามาด้วยแหละเนี่ยเน่าก็เก็บเก็บไว้แล้วกันนะครับ โอเคมาเดี๋ยวผมจะสร้างตรงนี้อย่างที่ผมบอกนะครับนะตอนนี้ผมเริ่มมีอาหารที่ดีขึ้นแล้วนะครับก็เดี๋ยวอาจจะต้องรื้อตรงรื้อไอ้เบอร์รี่ทิ้งนะครับซึ่งผมจะสร้าง ตรงนี้นั่นเองเออ ผมจะสร้างตรงบริเวณตรงนี้นะครับโอเคมาเดี๋ยวมาเริ่มสร้างกันเลยดีกว่าโอเคปะ คลิปนี้ผมบอกไว้ก่อนนะครับว่ามันไม่มี time skip เนาะเพราะว่าปกติที่ผมอัดนะครับผมจะใช้อีกเครื่องซึ่งอีกเครื่องตอนนี้มัน ผมไม่ว่างนะครับประมาณนั้นก็อาจจะคลิปนี้อาจจะไม่เห็น time skip เหมือนเหมือนคลิปที่แล้วนะครับโอเคปะไม่เป็นไรเนาะโอเคปะผมเริ่มสร้างกันดีกว่าโอเคนะครับก็กลับมากันต่อเลยนะครับโอเคนะครับตอนนี้ผมก็ได้สร้างเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ทุกคนอาจจะสงสัยทำไมอยู่ดีผมข้ามมาตอนสร้างเสร็จเลยนะครับก็เพราะว่า คลิปมันเสียครับใช่ ผมอัดตั้งนานมันคลิปเสียนะครับ <laughs> ก็แล้วก็ท่านผู้ชมอาจจะเห็นว่าไอ้ที่เป็นอะไรนะที่เป็นพวกดินกับ gravel ตรงนี้ผมได้เอาออกนะเพราะว่า ผมอยากที่จะเอาออกมานานแล้ว อืม <laughs> นะครับก็คือผมคิดอยากจะเอาออกมานานมากแล้วนะครับเพราะว่ามันแบบค่อนข้างลกหูลกตาเนาะแล้วผมจะเปลี่ยนการตกแต่งแทนนะครับก็เลยตอนนี้แต่ตอนนี้ผมเลยเติมแค่ดอกไม้ไปนะครับเนาะซึ่งโคตรเปลือง bone meal เลยนะครับ <laughs> ก็จะเห็นเห็นไหมที่ผู้ชมเห็นผมเห็นมันผ่านมาหลายวันไม่ใช่ไหมนั่นแหละนะครับนั่งค่ากระดูก <laughs> นะครับเนาะโอเคมาก็เดี๋ยวเรามาเริ่มสร้างกันเลยดีกว่านะครับสำหรับไอ ไอถ้ำที่ผมจะบอกสร้างเป็นโต๊ะ enchant นะครับเนาะโอเคมา ก่อนอื่น ผมจะเจาะห้องก่อนแล้วกันเนาะค่อยเตรียมของแล้วกันขี้เกียจนะครับซึ่งผมคิดไว้แล้วนะครับว่าอาจจะเอาเป็นใบบัวไปก่อนแล้วกันนะคิดสะพานผมอาจจะไปสร้างรอบๆหรือไม่ก็ไม่สร้างเอาเป็นใบบัวนะครับเนาะ นะเพราะว่าผมไม่รู้ผมจะสร้างสะพานยังไงนะครับ <laughs> นะโอเคไม่เป็นไร ผมเอาใบบัวก่อนนะครับนะใบบัวก็อยู่ในนี้แหละ นี่ห้าอันโอเคพอไหม ไม่รู้ พอแหละโอเคผมยังไม่ได้มา เอ เอฟ เค เพิ่มนะก็เดี๋ยวต้องรอบถ้าว่างๆเดี๋ยวผมจะ เอ เอฟ เค ทิ้งไว้เลยทั้งวันนะครับนะโอเคมา โอเค ให้มันแบบดูง่ายๆอย่างนี้ปุ๊บโอเคครบซึ่งเดี๋ยวตรงนี้ผมจะทุบตรงนี้แล้วกันอ่ะ นี่ทุบตรงนี้ออกแล้วกันนะครับมา อืม ซึ่งการออกแบบห้องผมขอ อนุญาตทำสักครู่แล้วกันนะครับ ซึ่งก็อาจจะขุดลงไปอ่ะขุดเข้าไป ผมไม่รู้ข้างหลังจะจะเขาเรียกว่าผมไม่รู้ข้างหลังมันจะแบบทะลุไหมก็แต่ก็ถ้าทะลุก็ไม่เป็นไรหรอกนะท่านผู้ชมอ่ะโอเคมาลองขุดไปก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวแค่ได้ผมขอขุดสักครู่แล้วกันนะทำเป็นห้องแบบใหญ่ๆไปเลยเนาะ โอเค ผมจะลองกลับมาดูนะครับแล้วก็เดี๋ยวเอามาให้ท่านผู้ชมดูแล้วกันโอเคครับสักครู่เด้อ โอเคนะครับก็กลับมากันต่อเลยนะครับ ก็นะครับในตอนนี้นะครับผมได้ขุดเสร็จเป็น ที่เรียบร้อยก็ไม่เชิงเสร็จนะครับก็ยังไม่เสร็จแหละนะครับ แต่ก็ได้ในส่วนได้ได้ถ้ำมาแล้วนะครับนะตอนได้โครงถ้ำมาแล้วนั่นเอง นะครับเดี๋ยวซึ่งเดี๋ยวผมจะพาไปดูเลยแล้วกันนะครับเนาะ โอเค นี่เป็นไงซึ่งข้างบนผมจะยังไม่ปักไฟแล้วกันนะครับขี้เกียจ นะก็ข้างบนก็ นะครับก็คืออันนี้คือผมสร้างถ้าว่าผมสร้างสูงเท่าไหร่ก็คือประมาณสิบบล็อกนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะสร้างเป็นห้องประมาณนี้แล้วตรงนี้นะครับที่ผมแบ่งแบบโค้งไว้อย่างนี้นะก็คือตรงนี้ผมจะตรงนี้ผมจะเจาะลงไปอีกนะครับเนี่ยตรงบริเวณตรงนี้นะครับเนี่ย นะครับอืมประมาณนี้โอเคมา นี่ทุบ ถอดทิ้งเลยแล้วกันเนาะ โอเค โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวมืดเลยมืดเลยใจเย็นใจเย็น ซึ่งผมจะขุดลงไปก็ เดี๋ยวขอดูก่อนแล้วกันนะว่าจะขุดไปประมาณเท่าไหร่ โอเคมาซึ่งก็ โอ้ผมไม่อยากใช้พี่ผมไม่อยากใช้ ที่ขุดผมเลยนะเดี๋ยวผมไป ทำที่ขุดอื่นเอ้ยไปทำที่ขุดหินใช้ดีกว่า นะ <laughs> ครับก็โอเคนะท่านผู้ชมอาจจะสงสัยว่าทำไมอยู่ดีๆปุ่มเดินผมหายไปนะครับใช่ครับผมไปลงเพิ่มมานั่นเอง นะก็คือทำให้ ผมไปลง texture pack ที่ทำให้ผมไม่รู้มันเรียกอะไรนะครับที่ทำให้ปุ่มมันหายไปด้วยนะครับเห็นปะ นี่ประมาณนี้เนาะ ก็ถ้าใครอยากได้ก็ ก็รอไปครับอาจอนาคตอาจจะมีแจกอยู่นะครับโอเคเอ้ยมีเหลือพอดี โอเคท่านผู้ชมอาจจะสงสัยนะว่าทำไมแค่แค่ผมขุดถ้ำทำไมแม่งผ่านไปหลายวันขนาดนี้นะก็คือผมขุดช่วงที่คือคือแบบช่วงที่ผมไปเรียนนะครับใช่ไอช่วงที่ผมอ่านคือช่วงที่แบบวันวันที่ผมไปเรียนนะก็คือผมก็ไม่ค่อยมีเวลาก็คือเข้าออกออกมาขุดนะครับมันเลยแบบเหมือนบางทีผมก็ปล่อยทิ้งเกมไว้อย่างเงี้ยนะครับ มันก็เลยเสียเวลาไปด้วยนั่นเองประมาณนั้นเนาะ โอเคมาเดี๋ยวผมเริ่มขุด ไอ้ตรงนี้เลยดีกว่านะไปเดี๋ยวผมจะทำสคริปต์ผมไม่เดี๋ยวผมจะรีรีวิดีโอแล้วกันนะครับโอเคป่ะ let's go เริ่มกันเลยดีกว่านะไป
My heart rages around like an ocean in my head, because there are so many things that I left Unsaid. I can almost feel you walking in the distance, but I know that it's not reality. If you are echoing around inside these parallel dimensions all alone, now I'll find you in my dreams.
โอเคนะครับ ก็กลับมากันต่อเลยนะครับนะในตอนนี้นะครับผมก็ได้ขุดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ ประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวผมพาไปดูกันดีกว่า นี่เป็นไงนะครับบอกเลยว่า ก็ <laughs> ก็ก็แค่นั้นนะอืมก็ตอนนี้นะครับเหลือขั้นตอนที่คือตกแต่งกับตกแต่งเข้าไปกับเอาโต๊ะ enchant มาวางนะครับ ซึ่งอันนี้นะครับก็คือของที่ผมต้องเตรียมในการตกแต่งกับสร้างนะครับ แล้วก็คลิปนี้นะครับผมอาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะครับเนาะแล้วก็เสียงผมอาจจะเบาสักนิดนึงนะครับ เพราะว่าที่ผมอยู่มันมีคนอยู่ แล้วก็เป็นห้องไม่เก็บเสียงนะครับเนาะอาจจะมีเสียงรถดังค่อนข้างนิดนึงนะครับ โอเค ส่วนตรงนี้ผมจะไม่ อืมเสียงรถโคตรดังผมไม่ตัดออกนะครับเนาะโอเค มา เดี๋ยวผมพามาดูของที่ต้องเตรียมนะก็คือนี่นะครับที่เราต้องใช้คือกระจกนะครับ แล้วก็พวกหินแล้วก็อะไรพวกของตกแต่งประมาณนี้นะครับ นี่แล้วก็มีลาวาด้วยนะครับเนาะโอเคนะครับ ซึ่งกระจกนะครับ <sighs> รถแม่งโคตรดังนะครับซึ่งกระจกนะที่เราต้องใช้จริงต้องเป็นกระจกสีดำนะครับ ซึ่งก็สีดำหาจากไหนใช่ไหมครับ ใช่ครับ นี่ครับนะนะครับมาใช่ครับ ก็โอเคเนาะก็ใช่ครับ
โอเคนะครับ ก็กลับมากันต่อเลยนะครับ ตอนนี้นะผมได้ขุด เอ่อไอ้ทุยขุดเลย <laughs> ได้ฆ่าไอ้ปลาหมึกไปประมาณนี้ก็ไม่รู้จะพอไหมก็น่าจะพอแหละนะครับ ก็ได้มา สี่สิบสาม อันเนาะก็ถือว่าเยอะอยู่แหละนะครับ อืมโอเคมา ถ้างั้นแล้วก็เอา ผมเอากระจกมาเลยแล้วกันนะครับ อ่ะโอเค ซึ่งไม่รู้มัน อืมอ่ะเดี๋ยวผมลองค้ำก่อน โอเค ได้เท่านี้ล่ะ เอามาอีก มันได้อีกสามสามชิ้นก็ปุ๊บปุ๊บโอเค คิดเท่านี้ผมว่าน่าจะพอนะผู้ชมอืมใช่น่าจะพออยู่โอเค เดี๋ยวขั้นแรกนะครับผมจะเอาลาวานะครับใช่เห็นผมจะลาวามาวางไว้ตรงนี้นะครับซึ่งก็ ห้ามตกเด็ดขาดนะครับตกปุ๊บตายปั๊บนะฮะ โอเคซึ่งจริงผมแนะนำให้เอามาสักสี่ถังนะครับถ้าใครทำตามผมนะซึ่งก็แต่ก็ไม่น่ามีใครทำหรอก โอเคนี่นะครับจะได้ประมาณนี้จริงๆนะครับมาสักสี่สี่ไม่ก็ห้าถังดีที่สุดนะครับถ้าเอามาแค่สามถังก็จะได้แค่นี้แหละนะครับซึ่งก็แค่นี้แหละนะผมต้องการแค่นี้เนาะผมขอถังมาเก็บก่อนนะท่านผู้ชมปุ๊บ ผมก็จะต้องใช้เจ้า อันนี้อันนี้อันนี้ อันนี้เอามาแล้วกันนะครับ ปุ๊บปุ๊บโอเค ซึ่งเดี๋ยวนะท่านผู้ชมขออันที่ไม่น่าจะได้ใช้ก็น่าจะมีประมาณนี้ pickaxe พอนะครับมอนไม่น่าเกิด โอเคนะครับซึ่งผมจะต้องวางปิดใช่ครับวางปิดเอา กระจกวางปิดตรงนี้นะครับ รับรองให้หมดอย่างนี้ โอเคอย่างนี้เออ ชิบแล้วครับชิบแล้ว ชิบแล้วโอ้โห แล้วผม ผมว่าแล้วแม่งต้องเกิดโอ้โหเกือบตุยเลยครับชม โอ้ ลุ้นเยี่ยวแตกเลยครับตะกี้ โอเคเกือบแล้วเกือบเกือบแล้วนะครับเกือบแล้วอืมเกือบจริงแล้วอันเนี้ย <laughs> โอเคไม่เป็นไรผู้ชม โอเคโอ้โห หัวใจจะวายตะกี้โอเคนะครับซึ่ง <laughs> โอเคไม่เป็นไรเราไหวอยู่นะครับตะกี้ โอเคมา ซึ่งโอเคพอวางนี้เสร็จแล้วนะครับก็เอา อันนี้ผมวางทับซ้อนอีกชั้นหนึ่งก่อนแล้วกัน วางผิดอีกแล้ววางนี้เสร็จแล้วนะครับก็เดี๋ยวผมเอาจะใช้วิธีนะครับเพื่อให้มันประหยัดที่สุดก็คือวางสแลบประมาณแถวๆอย่างนี้นะครับประมาณนี้ วางสแลบแล้วก็ เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ โอเคแบบนี้ประมาณนี้แล้วก็ เดี๋ยวตรงนี้ผมวางสแลบเป็นอันนี้อ่ะ เออเออหน้าจอหล่อน โอเคผมจะวางรอบๆนี้ไปก่อน โอเคประมาณนี้นะผู้ชมเสร็จแล้วก็ อย่างนี้ปั๊บปั๊บปั๊บอ๋อ นะผมจะวางงี้ไปเรื่อยๆนะครับประมาณนี้โอเคนี่อย่างนี้ โอเคปุ๊บ โอเคได้งั้นผมขอวางสักครู่แล้วกันนะผู้ชมเพื่อไม่การไม่เสียเวลาเนาะโอเคมา โอเคนะครับ ก็กลับมากันต่อเลยนะครับ ตอนนี้นะผมก็ได้สร้างเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับอีตัว enchant นะครับ ก็ได้ประมาณนี้นะครับ นี่โอเค นะประมาณนี้เลยเนาะก็ตอนนี้ก็ ยังถามว่าสร้างทุยสร้างเสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมก็ไม่นะครับ ตอนนี้ยังขาดเอ่อ โคมไฟที่ผมต้องเอามาติดด้วยนะครับแล้วซึ่งโคมไฟที่ผมต้องใช้นะครับ ก็ จะเป็นไอ้เจ้าอันนี้นะครับ ใช่ต้องเป็นสีฟ้านะครับ ซึ่งไอ้เจ้าโคมไฟสีฟ้านี้นะครับ ก็ต้องใช้ soul sand นะครับซึ่ง soul sand ก็ต้องหาจากนรก นะครับ ซึ่งเราก็ต้องไปนรกนั่นแหละนะครับ ใช่ อย่างที่ผมบอกเกริ่นไปประมาณช่วงต้นคลิปนะครับ หรือบอกเปล่าวะไม่รู้นะครับ น่าจะบอกเลยเนาะว่าผมต้องเป็น Nether นะครับเนาะก็ ตอนนี้นะครับ ก็ซึ่งผมจะต้องเอาโคมไฟน่ะมาวางไว้ตรงในโซ่นี้นะครับ ซึ่งโซ่อันนี้แม่งกินเหล็กชิบเลยนะครับ เด็กแบบ แทบหมดบ้านนะครับ <laughs> นะฮะเออ หืม อืมไม่ยิงซะด้วย โอเค โอเคกระดูกผมค่อยเอาแล้วกันนะครับขี้เกียจนะครับตอนนี้ โอเคมานะครับ ซึ่งเป็นนรก อี พี แรกเราก็ต้อง ต้องเตรียมตัว ไม่ต้องแล้วกันนะไปไปเลยแล้วกันนะเต็มเคบล็อกนั่นแหละมา <laughs> นะครับก็ ดูกันว่าผมจะรอดหรือเปล่านะครับเนาะซึ่งนี่เป็นการเข้าครั้งแรกนะ คือผมสร้างไว้ตั้งแต่ episode ที่สามแต่เพิ่งจะได้เข้า episode นี้นะครับ นะโอเคมา โอ้โห biome ดีมากเลยนะครับ เป็น biome ที่ดีที่สุดใน Nether เลยนะครับ ประชดนะครับ <laughs> ชิบหายแล้วนะผู้ชม มาเกิดตรง biome ที่ อือหือนะครับ ที่ อือหือเลยนะครับ โอเคผมขอปิดนี้ก่อนแล้วกัน โอเค คือแม่งผมบอกเลยนะว่า slime นี่แม่งโคตรโหดนะครับสำหรับใครที่ยังของกากๆนะ ผมบอกเลยโคตรโหดนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าอย่าสู้ด้วยถ้าไม่มีของนะครับนะ หลีกเลี่ยงแล้วกันผมจะพยายามหลีกเลี่ยง โอ้โห แม่งจะเล่นผมแล้วท่านผู้ชม โอเคไปค่อยๆไป โอเคแค่ตัวเล็กผมบอกเลยตัวเล็กก็โหดนะครับ ไอ้สลามนี่นะโอเคได้อยู่ ค่อยๆลงนะครับหา soul sand มีไหมแถวนี้เฮ้ยอันนั้นใช่ปะ เออสวยท่านผู้ชม โอเคถือว่าได้อยู่แต่ตอนนี้คือเราจะลงยังไงก่อน โอ้โห ตอนนี้ผมกลายเป็นนักปีนเขาละใน Nether เนี่ย <coughs> ค่อยๆลงท่านผู้ชม จึ๊บ ปุ๊บโอเคปุ๊บ ผมต้องกระโดดแล้วแหละมาโอเคไป ปุ๊บ โอ้โห โอเคผมว่าผมต้องวิ่งว่ะไป จุ๊บ จุ๊บ จุ๊บโอเคแค่มาเอา soul sand ครับพี่ใจเย็นนะสลาม แล้วผมจะกระโดดทำไมวะเนี่ยโอเค soul sand เอาไป เยอะก่อนเลยแล้วกันนะครับเอาเยอะที่สุดเท่าที่จะเยอะได้ก่อน เพราะว่าผมไม่มาบ่อยหน่อยนะครับของยังกากอยู่รอของโหดก่อนค่อยมานะครับ ค่อยมาอีกรอบนึง โอเค เอาสักชุดหนึ่งไหมเออผมว่าเอาสักชุดหนึ่ง มาเอาไว้สักชุดหนึ่ง โอเคปุ๊บปุ๊บ ไม่มีหรอกไอ enchant อย่านะอย่านะ เออเดี๋ยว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 ชีโอ้ ชิบหายแล้วท่านผู้ชมชิบหายแล้วชิบหายแล้วโอ้ย โอ้ยแก๊สยา เดี๋ยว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 โอ้ ลุ้นระทึกเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมามึงมาไงเนี่ยมึงมาไงเนี่ย ตกใจหมดโอ้โหแม่ง พิกลินมันเกิดท่านผู้ชม ชิบหายแล้วไง มันด่าผมอยู่ไหมนี่ โอเคไม่น่าอยู่แล้วมั้ง ไม่อยู่ก็แล้วนะครับไม่เป็นไร ตัวสองตัวโอ้โหแต่ดาบทองแม่งแรงไง รอรอมันก่อนรับเลือดผมไม่เต็ม โอเคตาย โอเค อ่ะ รีบไปรีบไปดีกว่าท่านผู้ชมรีบคุยรีบพูด โอเคปุ๊บ โอเคไปท่านผู้ชมไปวิ่งเออ โอเคแป๊บนึง โอเคโหแก๊สก็ยังอยู่นะท่านผู้ชม เฮ้ยผมยิงแน่เลยว่ะ ชิบหายละ รีบขึ้นก่อนนะท่านผู้ชมรีบขึ้นรีบขึ้นรีบขึ้น ยิงแล้วยิงแล้ว อุ้ย ไปแล้วจ้า อืมโอ้โหสลามดักอีกชิบหายแล้วท่านผู้ชม อย่าอย่าพี่อย่าพี่อย่าอย่าอย่า อย่า โอ้โหโอ้ นะครับ <laughs> ก็ดีนะครับที่ผมปรับของไม่ตกนะครับก็นะอย่างที่บอกผมอย่างที่ผมบอกทุกซีซั่นนะว่าผมขอปรับของตายไม่ตกนะครับเนาะ โอ้โห กะจะพยายามไม่อยากให้มันตายนะท่านผู้ชมแม่งก็ตายนะครับ ลุ้นระทึกจริงๆ <laughs> แม่งคือถ้าถ้าสลามไม่ดักผมผมว่าผมรอดนะ แต่คือแม่งดักไงนะผู้ชมคือผมสู้สลามไม่ไหวแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ยังไงก็ไม่ไหวนะ โอ้ท้อเลยนะครับ โอเคนะครับก็คลิปนี้ต้องขออภัยจริงๆนะที่ที่ผมตายนะต้องขออภัยจริงนะ อืมบอกเลยนะตอนสู้กับวิเทอร์น่าจะหนักกว่านี้นะ <laughs> นะครับก็เดี๋ยวผมจะทำให้ตายของของตกซีซั่นหน้าแล้วกันนะครับซีซั่นนี้ตายของไม่ตกไปก่อนแล้วกันเนาะ นะครับ <laughs> แล้วก็อย่างที่เห็นนะครับว่าผมแม่งกากนะครับต้องทำใจเนาะโอเคครับมา เยอะเลยแล้วกันนะครับมาเอาให้คุ้ม แล้วก็ต้องใช้เหล็กนะครับโอเคไปเอาเหล็กก่อน ปึ๊บปึ๊บโอเคได้หกอันโอเคน่าจะโอเคหกอันน่าจะได้อยู่นะครับไป เอาเศษเหล็กเก็บก่อน นะครับตอนนี้คือเหลือหกหกก้อนยังพอว่านะครับตอนนี้คือเหลือเศษเหล็กหกก้อนนะครับ เยี่ยมไปเลย <laughs> เยี่ยมไปเลยนะครับ โอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับ โอเคหรือ อี พี ไหนที่ไปบุกนรกอะไรเงี้ยสัญญาว่าจะไม่ตายนะครับแต่ก็ ให้ได้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะเพราะว่าเราไม่รู้ว่า ผมจะตายหรือเปล่านะครับนะเออไม่รู้ว่าเราจะตายบ่อยขนาดไหนตอนไหนอีกนะครับต้องเนาะโอเคมา ผมขุดไอ้ไม่ขุดดิทุบอันนี้ทิ้งก่อน ปุ๊บโอเคโอ้โหแม่งมืดเลย แม่งก็มืดไปอย่างนี้ โอเค เล็งดีๆ อืมผมมองไม่เห็นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหท็อตก็ดีดี <laughs> ท็อตก็ดีดีอีกนะครับ โอเค ต้องประมาณ โอเคสวย โอเคเดี๋ยวผม มองไม่เห็นอีกแล้ว อีกสักอันแล้วกันอะอย่างนี้ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวอย่างเงี้ยสวยเลย เดี๋ยวผมเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะต้องเอากล่องอะไรมาตกแต่งอีกตรงนี้นะครับเดี๋ยวมาวางอะไรแบบใส่พวกลาพีอะไรเงี้ยแต่เดี๋ยวค่อยแล้วกันนะส่วนไอ้เจ้าทั่งใช่ไหม ทั่งก็ อ๋ออ๋อวางผิด ไว้แม่งตรงนี้ไปก่อนชั่วคราวนะไว้ชั่วคราวเนาะ โอเคประมาณนี้ส่วนตรงนี้ก็อ่ะ วางไว้ตรงนี้อ่ะวางไม่ได้อ่ะนี่อย่างนี้ โอเคประมาณนี้ นี่เดี๋ยวผมผมว่า วางไว้แถวตรงนี้ดีกว่า เออไม่เอาตรงนี้แหละ <laughs> ยังไงของผมเนี่ยโอเค ตรงนี้อ่ะง่ายๆอย่างนี้เลยโอเคนะครับก็ประมาณนี้ เดี๋ยวผมทุบท็อตเอาก่อนแล้วกันนะอืม เพราะผมปักท็อตไว้ก่อนดีกว่ากลัวมอนแม่งเกิดนะครับมาโอเคปักไว้ก่อนแล้วกันไม่เป็นไรนะครับโอเค ก็จะได้ประมาณนี้นะครับสำหรับ ถ้ำนะครับนะ แค่นี้แหละนะครับไม่ง่ายแค่นี้จบอืม นะครับส่วนข้างบนก็ปล่อยให้มืดๆอย่างนี้นะครับนะ โอเคก็เอาเป็นว่านะครับคลิปนี้แหละจบแค่นี้แหละนะครับ โอเคโอ้โหแม่งมืดตื้อเลยโอเคนะครับก็ปิดตอนนี้เลยนะครับก็โอเคไปว่านะครับจากคลิปนี้นะก็ขอจบเพียงนี้ก่อนแล้วกันนะครับก็นะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจในการคลิปผมด้วยนะครับก็คลิปนี้ทำค่อนข้างนานมากๆเลยนะครับนะนานกว่าไอคลิปที่แล้วอีกนะครับถามว่าทำไมคือ จะปิดคลิปอีก จะปิดคลิป <laughs> ก็ถามว่าทำไมนานกว่าคลิปที่แล้วคือผมเข้าคือผมไม่ค่อยมีเวลานะก็คือผมเข้าเข้าออกออกในการทำนี่คือเข้ามาทำเข้าออกแบบทำทีนิดทีละนิดนะครับเลยนานนะครับเนาะก็ก็นะครับก็ เนาะก็ ก็ประมาณนะครับสำหรับคลิปนี้นะก็ขอจบเพียงนี้ก่อนแล้วกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของผมด้วยนะครับแล้วก็ อย่าลืมกดติดตามช่องผมไปถึง ห้าพัน sub นะครับตอนนี้ก็ใกล้แล้วนะครับอีกนิดนึงนะก็ช่วยกดด้วยนะครับเนาะ